สวัสดีค่ะ มาพบกับชาเขียวมะนาว Channel นะคะ วันนี้เมื่อวานไม่ได้เจอกันเนาะห่างหายไป1วัน วันนี้เจอกันเราจะพาทานส้มตำกับไก่ย่างนะคะ แล้วก็จะมีนี่ด้วย พี่สาวเอามาให้ เขาเรียกว่า
ยำไข่มดแดง
ฮะ
บ้านนอกเอิ้นก้อย ภาษากลางเอิ้นยำ
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง
ตำบักหุ่ง
ตำมะกอก
ไก่ย่างปิ้งไก่เด้อ
ตำมะกอขอน้ำ กินหมดไปแก้วนึง
ที่ดีที่สุดก็คือ
ข้าวเหนียว
สิ่งที่พิเศษ
ดำ
ข้าวเหนียวดำข้าวก่ำไม่ใช่ไรเบอรี่นะมันเป็นข้าวก่ำ มันเป็นข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำแต่ว่าหอมขาวขึ้น
สวัสดีค่ะนะคะคุณพี่เจ้าของยำไข่มดแดง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่มีใครเลยเราอยู่นี่เราก็จะได้รู้จักพี่เขา ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สุภาพมีไม้กวาดอยู่เบื้องหลังด้วยด้านหลัง จะบอกว่าพกช้อนมาด้วยนะคะ
พกมาค่ะ
โอ้ my god
พกทั้งช้อนทั้งจานเลยค่ะ
<laughs> จานของบ้านเรามันจะเป็นจานจากร้านส้มตำที่เราเปิดขายอะเนาะแล้ว <laughs> พี่เขาบอกว่าจานบ้านเรามันเล็ก
จานร้านเรามันเล็กค่ะ เราก็เลยพกช้อนพกจานมาด้วย
เมื่อวานพี่เขานึ่งข้าวเหนียวดำมาให้
เผื่อข้าว เผื่อข้าวไม่
กระติบหนึ่งอ่ะกินหมดคนเดียวเลยว่าจะลดน้ำหนักนะนั่นอ่ะกินตอนเย็นด้วย
กินตอนกลางวันนะทีนี้ตอนเย็นอย่ากิน
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทานกันนะคะ แต่จะไม่ได้คุยนานเนาะเดี๋ยวจะไป ป่วนกับไข่มดแดงแล้วเล็งไข่มดไว้ละ <laughs> สมกับเป็นคนลาวจริงๆเลย <laughs> สงสัยได้เชื้อแม่มาเยอะมากลูกลาวคือเราจะชอบอาหารที่แบบว่าเป็นบ้านๆมากๆเชื่อไหมไปอยู่กรุงเทพอะ พอไปตามหาเนี่ยปลาร้า ทอดปลาร้าจี่อะที่เขาขายที่สีลมอะเนาะ เจอเชื่อไหมเจอแล้วก็ซื้อมากินก็ติดใจเลยอยู่ไกลแค่ไหนเราอยู่บางเขนแล้วก็ไปกินที่สีลมเพื่อจะไปตามล่าปลาร้าแล้วหลังๆมาเขาทันสมัยแล้วก็เลย ได้ซื้อปลาร้ามาทำเองแต่ก็ปรุงไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในคอนโดอะเนาะอยู่บนคอนโดแต่จะทำทีแต่กลิ่นเขาคุ้งในห้องไงจะทำก็ทำได้แค่เราไปเอาพลาสติกไปปิดสโมกไว้อะปิดฮีตเตอร์ไว้ แล้วเวลานั้นเราก็ปรุงอาหารก็ได้ แต่มันเหม็นคลุ้งในห้องอะนะมันห้องเล็กๆเองเพราะห้องของเรามันแค่28ตารางเมตรเอง พอได้มาอยู่อีสานก็เลยได้แบบว่าสุดยอดเลย <laughs> ได้เต็มที่ <laughs> ก้อยกระปอมก็อร่อยนะ เดี๋ยวมีเมนูนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะวันหน้า เพราะว่าก้อยกระปอมสูตรของอาเปาจะเป็นถลกหนังออกเลยนะ ไม่เหมือนวันนั้นที่เราไปตามล่ากินที่บ้านเพื่อนเนาะที่เพื่อนทำให้กินน่ะเขาเอาเนี่ยเอาช้อนขูดเกล็ดออกมันเหม็นสาบ แต่เราอยู่ต่อหน้าเขาเราก็ต้องบอกว่าอร่อย <laughs> เขาเป็น FC เราด้วยเขาจะว่าเราไหมเนี่ยเรา speak for do it เขา <laughs> แต่สูตรของอาเปาก็จะแบบถลกหนังเขาออกแล้วก็นำมาล้างล้างเสร็จคลุกเกลือแล้วไปย่างให้เหลืองๆนะแล้วมาสับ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 เอามาตำใส่กับมะม่วงใส่มะม่วงใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นใส่สะระแหน่หอมแดงใบมะกรูดปรุงรสด้วยน้ำปลาปลาร้านิดนึงก็ผงชูรสด้วยแซ่บ คลิปนี้อาเปาไม่ได้พูดเยอะนะ เดี๋ยวอาเปาจะไปลุยกินไข่มดแดง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ FC ที่รักทุกคน คลิปนี้อาเปาลาไปก่อนนะ ไม่ได้ทานให้ดูนะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ